24 ชั่วโมงใน Meme Sea EP นี้ เราจะเปลี่ยนผลใหม่และการได้เจอปีศาจยักษ์แห่งท้องทะเล เป็นไง ไปดู เริ่มต้นคลิปมาแล้วผมก็ได้มาฟาร์มบอสที่เดิมนะฮะ เป็นบอสเลเวล100นะครับ เพื่อที่จะได้เลเวลถึง 250 และเปลี่ยนที่ฟาร์มกันนะครับทุกคน ซึ่งที่ฟาร์มบอส 250 ก็ใกล้ๆกับบอสนี้นะ ผมเลยคิดว่าการที่ผมใช้ ผลไฟในการฟาร์มนะ เป็นผลที่กากมากครับ ผมเลย เปิด YouTube และ search นะฮะว่าผลอะไรใช้ฟาร์มดีสุด คำตอบคือผล Dog นะฮะ เป็นผลแดงนะ ผมเลยคิดว่าผมจะไปสุ่มผล Dog นะฮะ ไปกันเลย การสุ่มผมก็สุ่มไปนานมากนะครับทุกคน รอบนี้หวังว่าจะได้นะ ผมก็สุ่ม ผมขอให้ได้ผลแดงเป็นผล Dog ไม่ครับ ได้ผลดอชนะฮะ และตอนนี้ผมก็ได้ผล Dog แล้วนะ ผมจะทำการกินมันนะครับผม เพื่อจะได้พลังของมันมาครอบครองนะฮะ เขาบอกว่า skill V ของผลเนี้ยจะ ทำให้เราอยู่ไกลๆแล้วก็ตีแรงเหมือนเดิมนะ เพราะว่า มันจะเป็นการปล่อยสุนัขของเรานะฮะ ไปตีที่ monster ซึ่งข้อเสียของมันคือมันจะตีมั่วนะฮะ ถ้าเราอยู่แบบในกองที่มี monster หลายตัวนะฮะ นะครับผมก็ยืนอยู่เฉยๆนะฮะ รอให้มันตีอย่างเดียวนะครับ โดยตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมฟาร์มช้ามากครับ เลเวลขึ้นช้ามาก ผมเลยทำการเสกเพชรกับเสกเงินมาเองนั่นครับผม โดยการเสกเพชรนะผมจะทำเสกกัน 3 2 1 ปั้ง มานะครับเพชรของผม 200,000 เพชรนั่นเอง ผมจะทำการ กดไปที่เมนูนะฮะ และไปที่ shop จากนั้นกดซื้อทั้งหมดด้วยความเร็วแสงนะครับ จากนั้น ผมคงต้องรับ quest ใหม่นะ น่าจะได้นี่ครับ ได้คูณ2นะครับ 120,000 EXP นั่นเองฮะ และผมได้ทำการฟาร์มต่อยาวๆนะ จนกว่าเลเวลผมจะ250แล้ว ผมขออนุญาตตัดไปตอนเลเวลถึง 250 เลยแล้วกันนะครับผม ไปกัน ตอนนี้เวลผมได้ 250 แล้วนะผม จะย้ายที่ฟาร์มมาฟาร์มตรงนี้นะซึ่งใกล้กันมากนะ เลเวลตรงนี้น่าจะได้ประมาณ 200,000 นะครับ หวังว่าจะได้อย่างน้อยก็มากกว่าที่เดิมนะครับ เพราะว่าเป็นบอสตัวใหม่ โอ้โห ผมได้มา 300,000 EXP นะผมก็ ขออนุญาตใช้เวลาฟาร์มตัวนี้สักพักหนึ่งนะครับ และเราจะเปลี่ยนที่ฟาร์มกันเมื่อเลเวลผมมากกว่านี้นะฮะ เพื่อจะได้ level up เร็วกว่าเดิมนะครับทุกคน เป็นไงไปดูกันครับ ตอนนี้เหมือนผมจะได้บางอย่าง drop มานะเป็น egg hatch อะไรไม่รู้ โอ้โห ฟอบบ้าด้วยผมได้มาผมเพิ่งรู้เนี่ยผมมีของ drop มาด้วย ใส่แล้วครับเป็นไงบ้างครับไอหัวไข่ จากนั้นนะครับผมจะทำการ บินเพื่อสำรวจนะว่าเกาะต่อไปที่ผมต้องฟาร์มเนี่ยคือเกาะไหนนะครับ ก็ทำการบินไปดูกันเลยนะครับผม ซึ่งผมได้ขยับมาเกาะใกล้ๆก่อนนะครับเกาะนี้ก็โอ้โหเลเวลก็ปาไปพันแล้วนะก็ไม่น่าไหวนะครับ ก็ไม่ได้พันแล้วก็ประมาณ800แล้วครับเกือบพัน ส่วนเกาะนี้นี่นะครับผมเจอเกาะที่ได้ผลนะก็คือเกาะนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งบอสจะอยู่ที่เลเวล400นะ ผมค่อยกลับมาตอนเลเวลประมาณ400ไม่ก็450เลยนะครับผมเพื่อที่จะได้ตีบอสง่ายๆกันเลย ในเวลานี้ผมก็ใช้เวลาฟาร์มเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ใช้เวลานานมากในการฟาร์มนะ ปลานะครับผมหรือว่าเผ่าเงือกนั่นเอง ก็เตียนไปครับ เปิดฮาคิสังเกตไปด้วยนะครับเพื่อที่จะให้มันตีไม่โดนนั่นเองนะครับ ผมใช้เวลาตีนานมากเลยครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เลือดมันเหลือไม่ถึง 50,000 แล้วนะครับผมก็ประมาณ 50,000 แล้วครับ 52,000 นะฮะ ผมก็ทำการตีอย่างเร่งด่วนเพื่อที่จะได้อยากรู้ว่าผมจะได้อะไรมั่งมันก็ยังปล่อยไม่หยุดนะครับพลังอะไรหาเนี่ยผมโคตรเบื่อมาเลยนะครับ ตีไปเรื่อยๆครับ ยาวไปยาวไปเย้า ตอนนี้มันก็ ใกล้จะตายแล้วนะครับทุกคนสุดตายแล้วครับ ผมได้ EXP มาประมาณเมื่อกี้ประมาณ8ล้านนะก็ขออนุญาตเร่งความเร็วคลิปในการอัพเลเวลนะเพราะว่ามัน เยอะมาก ขออนุญาตแวะตีบอสสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ได้ของ drop อีกแล้วครับซัดเฟกเลยครับ 20% ทำไมมันออกง่ายจังผมก็งงเหมือนกันนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะทำการบินหนีมันนะครับเพื่อไปหาเกาะใหม่นะฮะว่าการฟาร์มผมใช้อะไร โอเคผมกลับเลยครับ เนื่องจากผมเห็นบอสมันเลเวล950ผมเลยพอก่อนเพราะตอนนี้ผมเลเวล700นะ เขาบอกว่าให้บินมาเกาะนี้นะผมเปิดใน YouTube วิธีการทำฮาคิเกาะนะฮะ ให้ลงไปตรงนี้แล้วเข้าประตูนะครับประตูสีม่วงๆโดดเข้าไปนะครับ ฉะนั้นให้วิ่งมาดูนะครับ มันไม่เหมือนที่ผมดูใน YouTube เลยนะครับผมน่าจะดูมา ผิดหรือเปล่าในนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเลย เห็นเขาบอกกันมา ไม่ใช่ครับออกเถอะ กลับเข้าประตูใหม่ดีกว่าครับอ๋อมันมี2ประตูครับทุกคน น่าจะใช่ประตูนี่แหละครับ ตรงนี้เลยครับจากนั้นเขาบอกว่าให้ขึ้นไปหลังต้นมะพร้าว นะ นี่ไงครับทุกคนเจอแล้วครับผมก็ทำการ ซื้อเลยนะครับ โอ้ใช้เงินตั้ง10ล้านผมเลยพอดีกว่าครับทุกคน ผมเลยคิดว่า คลิปนี้ผมอาจจะพอเพียงจบเพียงเท่านี้นะครับก็คลิปหน้าผมจะมาหาฮาคิเกาะกันนะครับทุกคน ก็ เป็นยังไง ติดตาม EP หน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บ